เหยื่อติดครับ มาชมวิธี กู้เหยื่อกัน นี่ ที่กู้เหยื่อที่เราทำขึ้นมาเอง นะครับดูดีๆนะ ไปทำกันได้เด้อ ง่ายๆ เหยื่อเราราคาแพงเราต้อง รักษามันสักหน่อย นะครับ แบบนี้เราก็จะปล่อย ให้มันไหลลงไป นี่
อืม นั่นแหละ
นะครับ ก็เสร็จแล้วก็จะ ดึง มันก็จะหลุดขึ้นมาแบบนี้ ง่ายๆ
อะไรนี่ ผมก็สบาย
นี่ไง ได้ผลไหม เยี่ยมเลย แล้วก็จะไม่เสียเหยื่อ ไปทำกันได้นะครับง่ายๆไม่กี่บาท ประหยัดเหยื่อได้เยอะ
แล้วกี่บาทครับ
นี่ โอเค
กี่บาทแล้วกี่บาท